เอาอีกแล้ว กัมพูชาเคลมมาม่ารสต้มยำกุ้งไทย ลั่นขอบคุณไทยที่สนับสนุนสินค้ากัมพูชา
สวัสดีครับ มาพบกับช่องเก็บมาเล่า ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
กรณีเขมรเคลมมาม่าที่เป็นกระแสดราม่าในช่วงต้นปี 2568 เกิดจากโพสต์ของผู้ใช้โซเชียลชาวกัมพูชาที่นำภาพบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อ มาม่ารสต้มยำกุ้ง ซึ่งเป็นแบรนด์ของไทย แล้วเขียนแคปชั่นว่า ขอบคุณประเทศไทยที่ช่วยสนับสนุนสินค้าของกัมพูชา ทำให้คนไทยจำนวนมากไม่พอใจ เพราะมาม่าเป็นแบรนด์ไทยที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2515 และถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของอาหารกึ่งสำเร็จรูปไทยที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก ไม่ใช่สินค้ากัมพูชาแต่อย่างใด เหตุการณ์นี้ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในหลายกรณีที่ชาวกัมพูชาบางส่วนเคลม หรืออ้างความเป็นเจ้าของต่อวัฒนธรรม สิ่งของหรือผลิตภัณฑ์ของไทย เช่น มวยไทย รำไทย ข้าวเหนียวมะม่วง และล่าสุดก็คือมาม่า 2. ถ้ามาม่าเป็นของเขมร งั้นโรตีสายไหมคงมาจากไวกิ้งมั้ง 3. งั้นช่วยเอาสูตรมาม่ากลับไปทำเองที แล้วอย่าลืมเอารสต้มยำไปด้วยนะครับ 4. โลกกำลังจะร้อนเพราะโลกร้อน แต่เน็ตก็ร้อนเพราะเขมรเคลมมาม่า 5. ขอแค่วันหนึ่งที่ไม่ตื่นมาเจอข่าวเขมรเคลมของไทยได้ไหม 6. นี่ถ้าเขาเคลมตุ๊กตาลูกเทพว่าเป็นเทพเขมร จะไม่แปลกใจเลย 7. เคลมเก่งยิ่งกว่า call center 8. ตอนเด็กๆ เรามีความฝันอยากเป็นนักบิน ส่วนเขามีความฝันอยากเป็นเจ้าของมาม่าไทย 9. แบรนด์ไทยขึ้นห้างทั่วโลก แต่โดนเคลมว่าเป็นของเพื่อนบ้านที่แค่อาศัยกิน 10. รอวันเขมรเคลมลิซ่า